บรรยากาศ ทางเขาห้วยสมงครับ ขึ้นเนินลงเนินครับสวยงามครับ บรรยากาศเขื่อนครับ ออดเขื่อนแล้ว อ่างนฤบดินทรจินดาครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็พอกับผมคนหลังคันคือเก่าครับ มื้อนี้ก็สิพามาตกปลาอยู่ อ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาครับหรือว่าห้วยสมง ปกติถ้ามาห้วยสมงนี่เขาก็สิเข้าไปตามไม้ครับแต่มื้อนี้บ่ได้เข้าไป บ่เคยเข้าไปน้ำเขาจักเทื่อครับมาแต่ตกน้ำฟังนี่แหละครับ ก็มาเบิ่งครับว่ามื้อนี้ สิได้บ่ ก็มีพวกนาๆเพิ่นมาก่อนครับมื้อนี้ มาใกล้ๆไล่เลี่ยงกันนะครับ หลายคนอยู่ ก็น่าสิได้ไปจักโตแล้วครับ
หกหางเลยครับ
ห้าหกหางแล้ว ส่วนมากก็สิเป็นปลากระมังครับอยู่แถวนี้ บ่ค่อยมีปลาใหญ่เขาหรอกครับบ่ได้เข้าไม้ถ้าแม่นเข้าไม้คือเขาน่ะมันก็สิเป็นปลาไอ้ พวกปลายี่สก ไปอัดรถถังกัน มักตกที่ตรงนั้นเพราะมันง่ายรถจอดแล้วของก็ลงแล้วก็เอิ้นท่าตะกวน
ที่มันมี
นี่มีร้านอาหารมีหยัง
เขาต้องปีนกำแพงอันนั้นลงไปนำ ปีนในขอบถนนลงไปตั้ง
ไอ้แต่มันโค้งโค้งไปหน่อยนึงปีนกำแพง
โอ้คนตกยังหลายเลยตอนไป
คนหลายแน่นถ้าแม่นเสาร์อาทิตย์
ใกล้ๆขอบอ่างเกินขอบอ่าง
ขอบ
ไปนอน3-4คืนเนี่ยเสียดายโอ้บ่ได้ไป
มันเอาคนติดตาม 1,000 คนครับชั่วโมงคนเบิ่ง 4,000 แต่ไปเฮ็ดหม่องใดกูมี เบ็ดตกปลานิ่น ปลาสอย ปลาขาวสอยครับเต็มเลยตัวนี้หน่อย
เอาแล้วบ่กินก็
ปลาใหญ่บ่
กระมังครับผม
โอ้เหยื่อปลาสอยบ่ ปลาสอยครับเหยื่อปลาสอยบ่มื้อนี้
อยู่บ่ครับผม
โอ้ปลาสอยเหยื่อปลาสอยอีหลี เหยื่อปลาสอย ปลาสอย ปลาสอยอีหลี โอ้ปลาสด เหยื่อปลาสอยอีหลีตอนนี้เหยื่อปลาสอยอีหลี ปลากุล่าม
ผมว่าใส่สวยอยู่นะ
กุล่ามครับ เออถ้าใส่สวยใส่ยังสี่ ก็ไข่ใส่หน่อย
โอ้
กระมัง
กำลังไง
ตั้งกล่องบ่ทันครับมาตะเพียนครับ ใส่ใหญ่เลย ตะเพียน
ตัวนี้ ใส่ใหญ่อยู่เลยนี่
คือจังดึงแห้งครับโอ้ย
โอ้กินแห้งแล้ววะ
คือจังดึงแห้งแต่ว่า
ใส่สวยอยู่นี่เลย
ปลากุล่ามครับ ใส่สวยอยู่ กระมัง กระมัง โอ้กระมัง กระมังครับ มาแล้วกระมังตัวแรก เออ บ่ติด หลุด ปลากุล่ามครับ บรรยากาศรอบอ่างครับ เขามาเลาะเขา เขาไปลึกก็จะมีพวกนักตกปลามันย่างเข้าไป เป็นเขาครับ นี่ก็ย่างมาบ่ไกลครับ ของอยู่ ได้ละ
ไหน
เออ
อยู่
เห็นมันกินหลายเถื่อ
อยู่ว่าผม
ปลาสวย
โอ้ตัวปลาดึงปลาเบ็ดจุ๊บๆเลย
ปลาสวย นี่แต่ปลานี่เลยนี่มัน
เอา
บ่ติด
มันปล่อยไปแทงปลาแล้วมึง
มีแต่ปลาหน่อย
แม่นแล้ว
โอ้ย
อยู่
บ่อยู่อีก ปลากุหลาม ปลากุหลามครับ ใส่สวย
เวลาผมก็เอา อย่างเงี้ย
จังดีแต่ว่ากับงามอยู่ปลา โอ้
โอ้
กุหลามครับ ใส่งามเลย ใหญ่อยู่ มื้อนั้นได้แต่จังซี่ละ นี่แต่ปลากุหลาม นี่ปลากุหลาม นี่ละลาบ หางเลย กระมังครับ โอ้ย กิโลหา
น้ำก็เลิกเนาะ คือบ่กินเบิดมื้อวะ
เป็นบางมื้อกัน มื้อก็เอาเบิดมื้อ
บ่
กุหลาม กุหลาม เบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ กลับมาตอน5 โมงแบตโทรศัพท์เบิดก็เลยกลับครับก็ ตะเพียนครับใส่ไง นี่ก็ส่วนมากก็มีแต่ป่านี่ ป่าไอ้ หมอช่างเยี่ยม นี่มีแต่ป่าโคราชครับ ตัว ก่อยนะมันนี่ ตะเพียนครับ อันนี้แหละครับกินอยู่ช่วงเช้าครับ เกินบ่ายโมงมากก็บ่กินครับพอดีโทรศัพท์แบตหมดก็เลย มา บ่ได้เบิ่งตอนที่ เบิ่งป่าครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับ สำหรับคลิปนี้